สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้พามาวัดปู40ค่ะสบู่ลงมานำเนี่ยปูกำลังทำให้นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแต่ไสแต่เช้าแท้
มกราคม
ฮอดแต่เช้าแท้ที่โทรมาบ่ที่โทรมาบ่
สิลงโทรศัพท์
ปานมาฮอดแต่เช้าแท้
เพิ่นสิออกเพิ่นสิให้ออกโทรศัพท์
อย่าให้เด้อจับเด้
ตายแล้ว
จับไปนำเด้จับไปนำเด้
เพิ่นสิลงโทรศัพท์แน่น่ะ
อืม
ไอ้
จับไปนำเด้อ
ไอ้เอาคนไอ้เอาสังกะรีให้แน่นี่
ตายแล้วนะ
นั่นนั่นเพิ่นเด้อเพิ่นสิเอาเข้าในโทรศัพท์บัดจะเบิ่งได้เห็นเจ้าของได้บัด
เกี่ยวเขาโทรศัพท์แบบบอกนาย
นั่น
พากันเฮ็ดแล้วเหรอบ่พี่ที่
เรื่องหรอก
เฮ็ดแล้วเหรอ
เออยังอยู่อันหนึง
โอ้ ยังอันหนึงพอดีละฝาก
ยังอยู่อันหนึ่ง
พอดีฝากดวงเจ๊แดงนำแหน่
ฟังเนี่ย
มื้อนี้สิมาฝากดวงกับปู่ ถูกเลขแน่นอนงวดนี้
นี่ท้ายดูดิตาเนี่ย
อืม
อ่าเนาะ
ห้า
ท้ายเลย
ให้คุณสโลชาพร้อมเอี่ยมแพ
อันนี้บน
เอาเร็วๆบัดนี้ ผู้ใดเสี่ยวสบู่มาเอา
สบู่เพิ่นก็มีเด้อสบู่เพิ่นก็มีเด้
สบู่เจ๊แดง
เอาไปน้ำปูดิ
อสบู่หน้าขาว
เอาไว้นี่เด้อปู ใครจะเอาก้อนละร้อยละร้อย
สบู่เจสบู่อะไรเจ
สบู่เจ๊แดง
สบู่ก้อนละหนึ่งร้อยสบู่หน้าขาวเด้อ
ปูไปขายอันนี้ล่ะ
สบู่หน้าสวย ผู้ใดใส่ก็ว่าดีบัดมื้อคืน
ปูใส่แล้วบ่
มื้อคืนประหัดยังว่าดีเลย
ใช่แล้วใช่
โมแมน
ฮะ
ปูสามแปดว่าใส่ดี ปูไปใส่ลวด
ว่าละร้อยบ่แก้
แม่นค่ะ
จ้าก้อนละร้อยค่ะ
ปูว่าคือใส่ดี
มาจากสามก่อนกันนะ
ก้อนละร้อย
มันดีอีหลีบ่ครับนะ แต่ว่าเพิ่นมีการหนันมาอยู่ว่าดี
สามก้อนส่งฟรี
ผู้ใดเป็นสิวเป็นฟาเป็นกะเป็นหยังกะมาเด้อ
สามก้อนส่งฟรีค่ะ ใส่ดีอีหลีปู
แม่น
ผู้ใดก็บอกว่าใส่ดี
ผู้ใดก็ว่าใส่ดีไหม
มาเอาหน่อยใจเล็กยายดี
ค่ะ
กระเป๋ามาเปียกันว่าหลาย
ค่ะ
อืม
คุณค่ะสั่งทอนมาเนาะค่ะ
อืมเอาอีกก้อนนึงเจ้
ซื้อไปแล้วให้ผู้อื่นได้ใส่ให้
ไม่อย่าว่าจังสั่นเด้
จังใส่ดีเขาว่า
อย่าจังสั่นเด้
ให้ผู้อื่นใส่ให้จังใส่ดีดิ
ใส่ดีสิ
นี่แหละใส่ดีแล้วบอก
เขาเนี่ยหนีแล้วเขาได้ใส่ดีเขาไม่ได้ซื้อสิ
ค่ะ
แต่ดีอะบอกต่อเจ้
ไม่ได้บอกต่อยากใส่ดีดี
ดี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 ว่างอย่าไปส่ง
สิสิเสีย
เจ้
เอากระสั่งนี่นะ
เปรียบเด้
สั่งเลยเบอร์โทรเลยค่ะ
สร้างซื้อเด้
ได้เปิดตัวมันก็มี
สร้างซื้อ เบอร์โทร เบอร์โทรอยู่หน้าจอเจ๊แดงมีเบิด
ว่างอย่าไปส่งมันลงเสี่ยง
แม่น
ใครดวงมัน
ดวงใครดวงมัน
ตัวใดครับปู
มักไฟมักมัน
เอา
อาจจะเป็น
บน นี่บ่บน
ตัว ห้าศูนย์นี่แหละ
กันก็บ่สนใจ
แล้วเริ่มตัวหาศูนย์
เลขมีห้าห้าศูนย์ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
แต่ว่าแนะนำหาปูรูดหาศูนย์หนึ่งหาเก้าแต่ว่าจอเน้นๆก็คือหาศูนย์ตามความฝันปูบ่ให้ทิมบ่ให้ปลาเนาะอย่าลืม
แมน แมน เด่นสิบบนเด่นที่ห้า
ค่ะ
รองสี่งวดที่ยี่สิบเจ็ด
อันนี้บน
เฉพาะหลักสิบมันเด่น
ค่ะ
มันออก
มันใจว่าปู
มันออกแต่ตัวเด่นนั่นสิ
มันใจว่ามันใจว่า
ยี่สิบหกงวดรวดนี่นะงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดถ้าถ้าตัวนี้บ่อันนั้นมันก็จะเป็นตัวรองมันนี่ก็เรียกว่ารูดหลักห้า
ค่ะ
เนี่ยรองสี่ถ้ารองสี่มันจะมีแค่นี้
ค่ะ
สี่คู่
สี่สามก็มาแล้วจ้ะ
อันนี้ก็เลยคัดมา ถ้ารูดหลักห้ามันจะมีแค่นี้ เป็นงวดที่ยี่สิบหกหาประมาณจะมาจากสี่สี่ห้าสี่หก
สี่ห้าสี่หก
หลักสี่มีแค่สองตัว
แต่ว่าคันปูให้หาศูนย์ถึงหาเก้ามันก็ให้ปูก็เล่นเน้นๆเนาะให้บ่ต้องให้ซื้อหลายก็คือหาศูนย์หาห้าหาหกหาเจ็ดหาแปดเน้นๆเน้นๆเน้น
คัดเด่น แมน แมน ถ้าหลักหาประมาณมันจะมาหลักสี่คือสี่ห้าสี่หก
ๆค่ะ ออกสองคู่นี่สี่ห้าสี่หกนี่ครับ
แมน
หาบริเน
แมนที่แน่ๆมันออกตัวนี้
แต่ว่ามั่นใจแล้วมันมาปูหา
มันออกตัวนี้ยี่สิบหกงวดรวด
ค่ะ
ออกราคา
อ่า
นี่มันเด่นที่หา มันจะออกตัวเด่นนั่นสิ
ค่ะ
งวดมันได้ร่องสี่ปกติมันมีสี่กับห้ามาตัว เด่นที่ห้างวดที่ยี่สิบเจ็ด
ปูงวนนี่ปูมั่นใจคักเด้อครับท่านผู้ชม
อันนี้งวดที่ยี่สิบเจ็ดที่กัน ถ้าห้าไม่มาจะมาหลักสี่คือตัวนี้ อันนี้คือสูตรเต็มมัน
ออกมาทุกงวดบ่ปู่นี่
แมน
มั่นใจคักบ่ปู
ปีหกสี่ไม่หลุด
บ่หลุดปั๊บ
ปีหกสี่ไม่หลุด
สลัเลขบนเนาะค่ะ
สำหรับเลขบน
ปีหกสี่ไม่เคยหลุด
เด่นหาติ
แมน
ตรงๆบ่ต้องกลับบ่
เอา
ตรงๆไม่ต้องกลับ
บ่ต้องล่าง
ไม่ต้องกลับ
ห้าหลักสิบบ่ปู
ห้าหลักสิบตรงตรงๆ
หาหลักสิบใส่หาเจ็ดแล้วปู่
เว้ยบอกบ่คือหมู่เลยเถอะ
อ้าวบ่
บ่ได้ซื้อจักบาทอยู่
บ่ บ่คือจั่งใด
เออเอาวันห้าแปดห้า
มันมันจะถูกทุกงวด
ห้าแปดนะมั้งน้ำปูอยู่หาศูนย์ทะเบียนรถบ่ทิมบ่ปลา
ห้าแปดมันสิได้น้อย
สถิติของมันคือเด่น
เอามันก็บ่ได้ส่ำใดนั่นล่ะ
คือเด่นเด่นเด่นหลักสิบมันนี่งวดที่ยี่สิบเจ็ดมันจะเป็นสิออกแต่ตัวเด่นมันล้วนๆเลย
วิ่งเลยบ่
แมน
วิ่งเลยบ่คะได้บ่
ก็ถือว่าเป็นวิ่งก็ได้
วิ่งหาบน
แมนวิ่งห้าบนได้แต่วันวิ่งวิ่งเฉพาะหลักสิบหลักหน่วยซื่ออันนี้หลักสิบอย่างเดียว วิ่งหลักสิบซื่อ
เขาเจ้าว่าสี่บ่มางวดนี้ปู่
นั่นละสี่บ่มามาหา
แปดบ่มา แปดบ่มาเพิ่นว่า
มันคือเก่าแปดนั่น
อืม
คิดว่าน่าจะมาแปดอยู่
เซียนเขาเจ้าว่าแปดบ่มาสี่บ่มา
นั่นล่ะเสี้ยนก็เจ้าตัวเฮาเอาจริงๆเอาจริงบ่มีมากเนี่ยมันใส่เบิดอยู่เนาะปู่
แม่น
อืม
ตัวตัวที่เขาเอามาจับนี่ มันเป็นงวดที่สี่สิบห้าหกเก้าสามงวดที่สี่สิบ
ค่ะ
เอามาใส่งวด เอามาใส่หลักสิบยี่สิบเจ็ดงวด
ตัวรองมันเคยออกบ่ปู่
ก็ตัวนี้ ยังไม่ทันได้ออก ออกจากตัวเด่นนั่นสิ
น่ะ เห็นบ่
ออกจากตัวเด่นนั่นสิ
เอาก็หาไง
ก็นั่นสี่มันจะบ่มาเซียนว่า
ห้า
ค่ะ
นี่
อ่า ตัวรองบ่เคยออกปู่ว่าน่ะ
อันนี้หลักสี่กันมามันมาได้นี่อันนี้คือสูตรเต็มของมันนี่ มันจะเป็นสิบสี่คู่
ก็สิออกตัวห้านี่แหล้ว
กะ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 พิจารณาเอาเนาะแต่ปู่ก็เขียนให้อยู่
ตัวเดียวกันกับตัวนี้
นี่คือสูตร
บ่ใช่ว่าสิมาบ่ได้เนาะ
นี่คือสูตรบน
แมน มาได้
กะแนวทาง
ถ้าห้าถ้าห้าหลุดมันจะมาสี่สี่สี่ห้าสี่หก
ค่ะ ค่ะ
มันบ่หลุดดอกปู่งวดนี้หามาเต็มๆละ
ส่วนมากมันจะออกแต่ตัวเด่นของมัน
ค่ะ
บ่แม่นส่วนมากแล้วทุกงวดเลย ปีหกสี่
ทุกงวดออกแต่ตัวเด่น
แมน มันเด่นที่สี่กับห้าแต่ว่าเด่นสุดก็คือ
ห้า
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 วิ่งน้ำปูไว้บ่จักหมื่น
วิ่งเถอะแม่
วิ่งในโทรศัพท์
ซื้อจักแสนโลด
บ่บ่บ่โอ้ยก็ซื้อซ้ำหันล่ะงวด
เขาเขาลงอยู่บ่หลวงพ่อ
แต่ละงวด
ฮะ
ลงอยู่บ่เอาลงไว้นี่
เอาลง
พากันเมียแล้วบ่คือมีซีรีส์แท้
เลขล่างดิปูเลขล่างมั้งเนี่ยค่ะ มันใจยังเดม
กินข้าวเที่ยงก่อนจั่งเมีย
เลขล่างเลขล่างงวดที่สามสิบแปด
เด็ดคักแทงงวดนี่
เลขล่างงวดที่สามสิบแปด
ค่ะก็สิเด่นคักแทงงวดนี่มันใจ หาความมั่นใจให้ด้วยนี่สิเป็นนำแล้วนี่แปดสามปูนี่
เลขล่าง
นำไปเลยรูดหาไปเลยค่ะ เพื่อความแน่นอน
ห่วย รูดห้า
ไม่ต้องล่างและไม่ต้องกลับตัว
ห่วย
อันนี้งวดที่สามสิบหกมันมา
โอ้ย
ฟันเข้าไปในหาเจ็ดนะ
งวดที่สามสิบหก
ห่วน
วันที่สามสิบ
วันนี้บ่ปู
อันนี้งวดที่สามสิบเจ็ดงวดที่ผ่านมา
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาที่ประหัดมาไทย
ค่ะ
ปูลงต่ำๆแหน่มันสิถึงหน้าปู
ไทยอยู่
นี่แหละ
อ่า
ค่ะ
อันนี้คืองวดที่ยี่งวดที่สามสิบเจ็ดมันวิ่งหกกับเจ็ดแต่ว่าหกกับเจ็ดหลุด ถ้าหลุดมันจะมาเก้าสองเก้าสาม
มันก็เขารถอีเลยเนาะ
อืมแม่นอยู่เห็นก่อน
แมน
แต่ว่าเฮามักหกศูนย์หกหนึ่งเนาะศูนย์เจ็ดมันเลยมาออกตัวนี้ซะ
นี่แหละ แมน มันมันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวนี้เห็นไหมถ้าหลุดมันจะมาสี่ห้ากับสี่
อืมอันนี้
ค่ะ
อันนี้หลุดหลุดมาออกตัวรองเนาะ
ส่วน ส่วนข้างล่างเนาะอันนี้เป็นเลขล่าง
มันเขาว่ามันเดินยาวงวดที่สามสิบเจ็ดเขาเลยเฮ็ดเพิ่มตัวนี้
นั่น
เพิ่มสองตัวเก้าหกเก้าเจ็ดแต่ว่าศูนย์เจ็ดคือเอาน่ะอันนี้เฮ็ดเพิ่มนี่มันว่าถิ่ม
ค่ะ แม่นแม่น ค่ะ
นั่นน่ะมันจะเป็นจังสี่ แล้วมันดูงวดที่
เฮ้ย เอาไหม
งวดที่สามสิบแปด
ค่ะ
ล่าง งวดที่สามสิบแปด
วันนี้บ่ปู
แมน
ฟันฟันธงให้รถปูนี่นะมัก
งวดสามสิบแปดมันสิบ่ออกสาม
ฟันแล้ว
นำแล้ว
แปดบ่
สังเกตมึงดีฟันแล้วใน
ฟันธงแล้วเนาะ
ปูกลับบ่นี่
ในกรอบ
ครับเนาะ ปูสี่ศูนย์นะครับผมสำหรับ
ในกรอบมันว่า
ในกรอบ
หัวหนึ่งกุมภา
ศูนย์สาม
แปดสาม
อ่า
หกหาเนาะครับ
มักน้ำปูอยู่ดอก หลักสามนั่น
ออกก็นี่สามสามสิบเจ็ดงวดรวดอย่างนี้นี่นี่ศูนย์สามแปดสามนี่แค่นี้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัว
ลองกัน
ถ้าเอาทั้งนี้ งวดที่สามสิบแปดยังไม่หลุดสำหรับสูตรนี้ได้เนี่ย
เสียงรถไผ
มันเดินมายี่เดินมาสามสิบเจ็ดงวด
ครับ
ถ้าเอาในนี้เด้
ต่อ ต่ออีกเนาะ
ความตัวกลับจังสีหน้านี่นี่แต่ว่ามันออกแต่ตัวตรงจังสีละปีหกสี่ออกแต่จังสีออกตรงๆจังสี
อ๋อ
ฟันไว้รถปูศูนย์สาม
นี่เดี๋ยวฟันแล้วเนี่ย
ศูนย์สามแปดสามสองตัว
ล่าสุดปูสี่ศูนย์นะครับเนาะ
แม่น
ตัวนี้เป็นตัวร่องเก้าสามดัน
แม่น
ก็สามได้ซื้อน้ำมาเจ
ดันดังเสย
ซื้อหลายพร้อม
ไปได้ซื้อบ่ซื้ออยู่ห้าสิบบ่
บ่ฮู้เออแม่นอาจ
น้ำเจน่ะ
อาจจะแม่น
ในบินนั่น
ประหัดเพิ่นมาลอยเพิ่นมาลอยวงกลมแล้วบ่เลิกบ่วงกลมเพิ่นได้ตีตารางให้
บ่ได้ทันได้เบิ่ง แม่น
เน้นเน้นรถเจ
เน้นๆ
มันใจ
ออกได้อยู่นี่
รักเลยปูข้างบนนั่นบ่
ยังยังไม่ออกตัวร่อง
อ๋อเอาตัวเด่น
หลักสิบมันศูนย์กับแปดล่าง
หลัก
บานในเก้าสามได้ลดลงไปอยู่เป็นตัวกัน
กับแปด
ถ้าศูนย์บ่มาให้ตัด
มามาแปด
ก็จะเป็นสามศูนย์
ให้ตัดออก
สาม
สามแปดแล้ว
ถ้าถ้าไปคิดว่าศูนย์บ่มาปูก็เหลือแปดสามตัวเดียว
มันก็จะมันก็เป็นแปดสาม แม่นเรียกแปดสามตัว
สี่บ่มาตัดออก
อืม
ซุ่ม
เนี่ย
ซุ่มนี่
นี่สี่บ่มาตัดออก
อังโลกเขาดอก นี่เลยอังโลก
เหลือเก้าสามกับแปดสามสองตัว
เอาที่สามรถงวดนี่หนูก็มั่นใจสามเนี่ยเรียกสูตรหนูอะ
แต่ว่านี่ก็ซื้อไว้อยู่กันกัน
แม่น
มันเคยออก
ซื้อลอตเตอรี่ไปอยู่
แม่น
อืมแต่เขาเจ้าว่าบ่มามันก็อาจสิมาได้
รูดแล้วหนูน่ะ รูดลอตเตอรี่เบิดแล้วหลักสามน่ะ
เพราะว่ามันเคยมาเนาะ
แต่แปดสามนี่มีเปอร์เซ็นต์นี่ปู
นี่เฮามันจะออกแต่ตัวเด่นจังซี่
แต่ว่าปูมันดังเด้เขาสิให้มาออกตัวใด
อยู่
บ่ทันได้ออกซุ่มนี่จักเทื่อ
หนูไปเบิ่งลอตเตอรี่บ่มีไหมค่ะ
มันจะออกกันนี่
แต่ว่าแต่ว่าเก้าสามบ่ค่อยออกเนาะปูเก้าสามบ่ค่อยออกเนาะ
แต่ว่าหนูรูดหลักสามไปเบิดแล้วสามศูนย์ฮอดสาม เก้า
บ่ใครออก
แต่ว่าสามเก้าบ่ได้เด้ได้แต่ฮอดสามเจ็ด
ถ้าสามบ่มาก็คือเจ็ดบ่มีบ่ปู
ลอตเตอรี่ไหม
เอาเจ็ดใส่กับแปดสามใส่เจ็ดสามแปดสาม
คันรถคือรถเลย
ฮะ
ขารุดขึ้นรถเลยว่ามี
บ่หลุดบ่
งวดงวดที่
ได้นี่
บ่หลุดดอกปู
งวดที่สามสิบแปดไม่ออกศูนย์สามแปดสามเก้าสามถ้าถ้าเอาเต็มเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเอาเต็มนี่ศูนย์สามแปดสามเก้าสาม
แต่หนูมักหนักสามน้ำปูอยู่
บ่หลุดดอก
ถ้าถ้าปีหกสี่ปีหกสี่ยังไม่หลุดเฮาเฮาเทียบส่วนแล้วสิบบวกสิบนะสิบส่วนสิบนะมันจะชนกันที่ศูนย์กับแปดหลักสิบล่าง
เอาสามใส่รถใส่สามนูนรถหนูว่า
นั่นก็เอาสาม
เนาะ
มันมันก็เด่นสามเม็ดเดียว
มันเริ่มเขาแล้ว
ก็เริ่มมาใส่หลักสิบมันก็เลยเป็นศูนย์สามแปดสาม
ค่ะ ค่ะ
รูดสามไปเลย
แล้วก็เก้าสาม
รูดสามรถ
นั่นแหละ
รูดสามไปเลย
แม่นเพราะว่าลุงเมื่อกี้มันเขาเกาเล็กหนูแล้วมันนี้ก็สามใส่ของปูรถ
สามมันมาหน่วย
สามมันไว้บ่ครับปูนั่นแหละ
แมนสามมาหน่วย
หกสามเจ็ดสามเก้าสาม
เลขหนูมันกับสามหลักน้อยกัน ใส่รถนี่
หลักสิบมาศูนย์กับแปด
แม่นแม่นแม่นเอารถจัดรถงวดนี้แต่ว่าจัดไม่ได้หลายดอกนะ
นี่ งวดก่อนมันมันลงตัวเก่า มันจะลงตัวเก่ามัน
คันโวคันโวจังสีงวดก่อนคือกันได้มากกับปูมันเข้ากันแล้วเด้
นี่ งวดก่อนเนี่ยหลักสิบมันมันเด่นที่ มันเด่นที่หกแปดเก้าหลักสิบงวดก่อน
ค่ะ
งวดนี้มันเด่นที่ศูนย์กับแปดมันลงตัวเก่านะสี่สี่คู่คำนวณแล้วลงตัวเก่าเลยเลยบริเขียนหลักสิบลงให้
ค่ะ
หลักสิบ
ค่ะ
งวดก่อนมันเด่นหกแปดเก้า
อืม
งวดนี้มันเด่นศูนย์กับแปดหลักสิบ
สองตัวซ้ำนั่น
นี่แค่นั้น
จัดหลวดจัดหนักหลวดทุ่มหลวดนะแต่ว่าทุ่มบ่ได้แล้วมันขายบ่ได้ซื้อบ่ได้
อืม
แต่ว่าก็ได้ซ้ำได้นั่นล่ะหาหมื่นแสนเอาซ้ำนี่ล่ะพอได้กินได้ท่านได้ทำบุญ
อ่า
เอาเลขล่างละที่แน่นอนนะ
แม่นอยู่
ห้าก็ฟันตัวเดียวไปเลยห้าบน
ไปซื้ออีกซะบ่แปดสามนี่
ห้าเจ็ด
ถ้าวิ่งนี่
ซื้อใช้ได้ล่ะ
ศูนย์
ในเมืองพู้นแหล้ว
ได้อยู่
แปดเก้าศูนย์มาตัวล่าง
มันมีอยู่มันมีอยู่แต่ว่าสิลองอยู่สิเข้าไปกับเจอยู่บ้านได้ซื้อน้ำหมู่เด้มีแต่เจเพิ่นซื้อเบิดผู้เดียวเนาะหนูบ่ได้ลำบากนั่น
ปีหกสี่ยังไม่หลุด
เอาท่านผู้ชม
เอา
อันเนี้ยทาง
ล่าล่าเลย
รวยๆค่ะ